ผมโจธันเดอร์ขอแนะนำ Over Top Up ผู้ให้บริการเติมเกมราคาถูก ไอ ดี โตช้า stamina ไม่พอใช้ ก็ใช้เงินแก้ปัญหาสิครับ ร้านนี้ไว้ใจได้มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ใช้งานยาวนานกว่า ห้า ปี มี website เป็นของตัวเอง สามารถเติมเงินผ่าน website ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมกับ Over Top Up ถูกกว่าซื้อเองในเกม เก็บเงินส่วนต่างไว้กินข้าวหรือเติมจนกว่ามันจะเทพ เห็นใครโพสต์อวดหน้าเฟซอย่าไปยอมมันนะครับ คิดจะใช้เงินแก้ปัญหาโปรด search หา Over Top Up สวัสดีครับ ผมโจโจธันเดอร์และนี่คือช่องเล่นเกมที่ผมอยากจะทำอะไรก็ได้ที่ผมอยากทำหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าตัวผมนั้นนอกจากจะเป็น content creator ใน YouTube แล้ว ผมยังเป็นนักเขียนบทความฟรีแลนซ์อีกด้วย และไอการที่ผมได้เป็นนักเขียนบทความเกมนี่แหละครับ มันก็เลยทำให้ผมต้องรีวิวเกมบ้างเล็กน้อย โดยเฉพาะเกมมือถือนะครับผ่านเข้ามาบ่อยมาก และมันก็มีเกมอยู่แนวหนึ่งครับที่ผมค่อนข้างได้เขียนบ่อยสุดๆเลย มันคือเกม Idle ครับแล้วก็ไม่รู้ทำไมนะครับเกม Idle เนี่ยหลังๆมามันเริ่มกลวงขึ้นกลวงขึ้นทุกวัน ตอนแรกก็ทำคอนเทนต์ออกมาดีๆอยู่หรอกมีเนื้อเรื่องบ้างมีระบบ gameplay ที่น่าสนใจบ้าง แต่เกมที่โผล่มายุคหลังๆนี้นะครับเน้นแต่จะ skip อย่างเดียวเลย หลายคนนะครับอาจจะงงว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเกมมัน skip อย่างเดียวแล้วมันจะสนุกได้ยังไง เล่นแป๊บๆมันก็หมดแล้วหรือเปล่า ถ้าคุณลองเล่นเกม Idle ในยุคนี้นะครับคุณจะรู้ว่าการกด skip ของมันเนี่ยมีที่ให้ skip เยอะจน skip เนี่ยเป็นคอนเทนต์เลยครับนี่กูเข้ามาเล่น gameplay หรือว่ากูเข้ามากด skip วะเนี่ยอ่ะผมขอพูดเผื่อไว้อีกนิดนึงแล้วกันนะครับว่าเกม Idle คืออะไรเผื่อสหายของผมบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับจะได้ฟังคลิปนี้ได้อย่างไหลลื่นเกม Idle เนี่ยมันคือเกมประเภทหนึ่งที่เน้นรอเวลาแล้วก็ได้รับทรัพยากรครับคือถ้าย้อนเวลากลับไปเนี่ยเกมมือถือสมัยก่อนเราก็จะเล่นกันแบบ RPG Turn Based ใช่ไหมส่วนใหญ่เปิดกาชาจัดทีมลงดันอะไรแบบเนี้ยและไอเกมกาชา Turn Based เนี่ยผู้เล่นอย่างเราเนี่ยก็จะเซ็งเรื่องของการลงดันฟาร์มของ ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยก็เช่นแบบว่าเออลงดันรายวันเนี่ยใช่ไหมฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ฟาร์มเงินฟาร์มของเลื่อนขั้น แล้วเวลาฟาร์มอ่ะเราก็ต้องจัดทีมลงไปแล้วก็รอมันเล่น แม้ว่าจะเปิด auto แต่เราก็ต้องดู คือผลลัพธ์เนี่ยมันเหมือนเดิมอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะเปิด auto หรือจัดทีมยังไง ด่านที่มันเคยผ่านแล้วอ่ะเราก็ต้องผ่านอยู่ดีถูกปะแต่ที่มันเซ็งคือมันต้องรอ ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะเล่นเกมนี้ต่อเนี่ยคุณต้องเสียเวลามานั่งฟาร์มทุกดันทุกคอนเทนต์ทุกวัน ซึ่งในเรื่องพวกนี้นะครับมันก็คือ pain point ของเกม turn-based กาชาที่สมัยก่อนมันเป็นแบบนี้ จะให้มานั่งดู auto สู้กันก็ไม่ได้สนุกนะครับเพราะว่า gameplay มันไม่ได้หวือหวา สมมติเกม turn-based ยุคใหม่อย่าง Honkai Star Rail เนี่ยเวลาเราดู auto เนี่ยมันยังมีเอฟเฟกต์ใช่ไหมมันยังมีท่าต่างๆ มันยังมี cutscene ulti อะไรเงี้ยที่ไม่ใช่แบบว่าตัวละครฝั่งซ้ายกระโดดไปเตะฝั่งขวาเอื้อแล้วก็เลขขึ้นแล้วก็หมดละพอมารู้ pain point ตรงนี้นะครับพี่จีนก็เอาก่อนเลย ผมจำได้เลยว่าเกมจีนมือถือในยุคแรกเริ่มเนี่ย skip ทั้งนั้นอ่าผู้เล่นมึงขี้เกียจรอใช่ไหมอ่ากูกดปุ่ม skip ให้จะได้ไม่ต้องรอไงอ่าเนื้อเรื่องไม่ต้องดู skip ได้ cutscene ถ้าไม่ตายเหรอเสียเวลาปิดได้อ๋อ battle ขี้เกียจรอเหรอ battle ก็ข้ามได้ พี วี พี ก็ข้ามได้สู้บอสก็ข้ามได้จำได้เลยว่าสมัยเล่นเกมแบบพวกจอมยุทธสามก๊กในยุคแบบ สองพั พันสิบสี่ สองพันสิบห้า อะไรแบบนั้นน่ะเป็นแบบนี้หมดเลย ซึ่งแม่งจะตรงข้ามกับฝั่งญี่ปุ่นเลยไม่ให้กู skip เหี้ยอะไรสักอย่าง ญี่ปุ่นเนี่ยแค่กดคุย dialogue รัวๆเนี่ยมันยังไม่ให้กูกดเลยครับ ทีนี้พอจีนมันทำ skip เยอะๆเนี่ยสหายคิดว่ามันจะส่งผลกับอะไรล่ะ มันคือคุณภาพของช่วงเวลาที่ skip ครับ อะไร skip ได้บ้างอ่ะ อ๋อ battle ใช่ไหมอ่ะงั้นไม่ต้องทำให้มันดีก็ได้เพราะสุดท้ายคนก็ skip แอนิเมชันไม่ต้องดูดีถ้าไม้ตายไม่ต้องลงทุน พากย์เสียงไม่ต้องมีก็ได้อ่ะเนื้อเรื่องคนสุดท้ายมันก็ skip อยู่แล้วงั้นกูก็ไม่ต้องใส่เนื้อเรื่องดีๆลงไป แต่งไปพอกระเทิน แล้วพอเจอคนที่เล่นจริงจังเขาอยากดูเขาอยากเสพเนื้อเรื่องอ่ะมันก็จะคุณภาพ drop ไง ทีนี้เกมมันเลยพัฒนาไปต่อว่า ถ้าสุดท้ายผู้เล่นเขาชอบ skip กัน แต่ถ้าเกิดว่าใส่แบททง battle อะไรมาแล้วมันดูไม่ดีเนี่ย งั้นไม่ใส่ดีกว่า เพื่อลดปัญหาการโดนด่าทีหลัง เปลี่ยน core value ของเกมเลยไปโฟกัสอย่างอื่น เขาก็มาเล็งเห็นว่าเออไอเกมกาชาเนี่ยผู้เล่นเขาชอบการกดพัฒนา ชอบกด up level แล้วก็ชอบ test ผลลัพธ์พอยคือมันได้ทรัพยากรช้ามันต้องเล่นเป็นปีๆ ถ้าอย่างนั้นมันจะเป็นไปได้ไหมที่ผู้เล่นจะได้รับทรัพยากรโดยที่ไม่ต้องเล่น เน้นเข้ามากดรับรางวัลปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็เอาไป up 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 แล้วก็ไป test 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 meta เก่งไม่เก่งอยู่ที่อะไรอยู่ที่ตัวเลขใช่ไหมงั้นกูเอาตัวเลขใส่เข้าไปเยอะๆ ถ้าโจมตีไม่ต้องมีไม้ตายไม่ต้องเท่ อยากรู้สึกว่าไปได้ไกลอ่ะเพิ่มด่านเป็นร้อยๆด่านพันๆด่าน เล่นมาตั้งนานแล้วกลัวไม่เก่งอ่ะ damage ขึ้น สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน มันก็เลยกลายเป็นจุดกำเนิดของเกมแนว Idle ครับคอนเซปต์ของเกมแนว Idle ก็คือคุณไม่ต้องเล่น หน้าที่ของคุณคือจิ้มเพื่อพัฒนา คือบอกเลยนะว่าตัวแม่ของเกม Idle เนี่ยคือเกาหลีครับ คือตอนแรกๆที่เกมแนว Idle โผล่มาเนี่ยมันยังเป็นลูกผสมอยู่ไง มันยังมีกาชา turn-based ปนอยู่กับ Idle บ้างเล็กน้อย หรือบางทีก็อยู่ในเกมฟอร์มยักษ์ที่แบบว่าเอ้ยมันดูดีอ่ะมันมี gameplay มันมีภาพกราฟิก ช่วงแรกผมก็รู้สึกว้าวนะโอ้โหเกมแนว Idle ไม่ต้องเล่นก็พัฒนาได้แม่งโคตรเจ๋งเลย คือมันเป็นเกมที่แบบเหมาะกับคนวัยทำงานที่มันไม่มีเวลาเล่นน่ะ วันจันทร์ถึงศุกร์เข้ามารับทรัพยากรทุกวันแล้วค่อยไปกด up เสาร์อาทิตย์ก็พัฒนาได้ แล้วส่วนใหญ่นะครับไอเกมแนวนี้มันก็จะเป็นเกมแนวตั้งซะด้วย พอเป็นเกมแนวตั้งปุ๊บก็สบายบือเลยครับโหรถเมล์รถไฟฟ้าก็เล่นได้ กินข้าวไปด้วยก็เล่นได้ แล้วส่วนใหญ่มันไม่ได้เล่นไงมันดู ขอแค่มีเวลาเปิดเกมแล้วก็นั่งดูนิดหน่อยเนี่ยมันก็พัฒนาต่อได้แล้วครับไม่ต้องลงมือเล่น และส่วนใหญ่เกม Idle นะครับมักจะเป็นแนว auto ครับไอพวกเกม Idle เน้น gameplay มันๆอย่างนิเกะไม่ค่อยมีหรอก ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกแบบเกม auto play แบบว่าหน้า home สู้กันเองอะไรเงี้ยบางเกมนะครับก็ไปซื้อลิขสิทธิ์ ไอ พี อนิเมะดังมาสร้าง หรือไม่ก็เอามังฮวาดังๆจากประเทศตัวเองอะมาสร้าง แต่พอยคือมันกลวงไง มันไม่ใช่ Idle ที่ดีเลยหลังๆอ่ะ มันเป็นเกมที่แบบว่ารอเวลาแล้วก็จิ้มรับรางวัล gameplay คือแบบโคตรกลวงเลย action ก็ไม่สนุก cutscene ก็ไม่มีอะไรเลย เนื้อเรื่องนี่ยิ่งแล้วใหญ่ แถมบางเกมเนี่ยใช้ เอ ไอ gen ภาพไปต่างหากคุณ มีเงินสร้างเกมทำไมไม่เอาเงินไปจ้าง artist วะ คุณเริ่มเห็นอะไรไหมครับว่ามันเริ่มที่จะลด cost ในทุกส่วน อะไรที่ไม่จำเป็นตัดทิ้งตัดทิ้งตัดทิ้ง แล้วก็รอให้ผู้เล่นรับแต่ทรัพยากรอย่างเดียว อันนี้ไงก็ผู้เล่นบ่นว่าไม่ชอบเกมดูดเวลาชีวิตใช่ไหมนี่ไงเติบโตได้เร็วผ่านด่านได้ไว skip ได้ทุกอย่าง ไม่ต้องมานั่งรอเหมือนเกม turn-based แล้วก็ได้รางวัลเท่าเดิมมึงยังจะมาบ่นอะไรอีกวะ คุณครับ ถ้าเกิดว่าเกมมือถือมันกด skip ทุกอย่างและรับรางวัลได้เป็นเกมที่ดีนะ เราคงไม่เล่น Honkai Star Rail ไม่เล่น Fate Grand Order ไม่เล่น Granblue อะไรพวกนั้นใช่ไหมอันนี้ผมขอไม่นับพวกแบบ Genshin หรือ Zenless Zone อะไรพวกนั้นนะ เพราะว่าเกมพวกนั้นอ่ะ core ของมันนะอยู่ที่แนว action gameplay มันสนุกคนเลยโฟกัสที่ gameplay แต่ไอพวก RPG Turn Based เนี่ยมันจะค่อนข้างใกล้เคียงกันกับ Idle มาก แต่มันก็ติดที่ว่าไอเกมแนว Idle ปัจจุบันมันไม่โอเคไง ในมุมมองส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่าการเร่ง speed หรือการ skip เนี่ย ถ้ามันจะมีค่า มันจะต้องทำให้ผู้เล่นรู้สึกว่ามันมีค่าก่อน มันจะต้องทำให้ผู้เล่นรู้ก่อนว่าไอการรอคอยเนี่ยมันนานแค่ไหน หรือว่าการต่อสู้ผ่านด่านครั้งแรกเนี่ยมันลำบากแค่ไหน แต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีความสนุกนะ ความอลังการของกราฟิก gameplay skill ท่าไม้ตายแอนิเมชันต่างๆเนี่ยเขาใส่ใจทำให้ผู้เล่นได้รู้ก่อนที่จะ skip ว่าเกมเนี่ยมันเป็นยังไง มันเอาไว้เล่นยังไง ถ้าคุณไม่มี skip คุณจะต้องเล่นแบบนี้นะ เพราะอย่างนั้นปุ่ม skip มันเลยมีค่าไงครับ และส่วนใหญ่นะครับเกมที่ฉลาดอัปเดตนะครับจะเอาปุ่ม skip มาอยู่ใน patch หลังๆ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ามีแต่ผู้เล่นเก่าที่ว่ารู้เนื้อเรื่องรู้ทุกอย่างกันหมดแล้ว การมีปุ่ม skip มันก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้เล่นเก่าได้ ส่วนใหญ่ปุ่ม skip โง่ๆโดยที่ไม่มีแผนรองรับน่ะผู้พัฒนาดีๆ เขาไม่ค่อยเอามาตั้งแต่แรกหรอกครับ ถ้าเกิดว่าเกมไหนจะมีตั้งแต่แรกนะครับ มันมักจะมาคู่กับตั๋ว skip ที่จะค่อนข้างบังคับไม่ให้เรา skip ข้ามทุกอย่างที่เกมเขาสร้างมา เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เกมเสีย value นะครับ ซึ่งผู้พัฒนาส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะอยากให้เราเห็นสิ่งที่เขาตั้งใจทำแหละครับ ถ้าเกิดว่า core ของเกมคุณดีนะครับ เนื้อเรื่องคุณแน่น lore ตัวละครแน่น gameplay สนุกไม่กลวงโบ ต่อให้เกมนั้นมันจะมีปุ่ม skip หรือมีระบบ idle คนก็เล่นครับ อย่างเกมดีๆที่มีปุ่ม skip อ่าผมยกตัวอย่างเช่นอ่า Princess Connect เงี้ย หรือเกมที่มีระบบ idle ดีๆก็เช่น Nikke เพราะว่า สอง เกมที่กล่าวมานี้นะครับ core ของเกมไม่ได้อยู่ที่ระบบ skip หรือ idle มันเป็นแค่ส่วนเสริมที่ทำให้เกมมันสะดวกขึ้น แต่มันไม่ใช่ทุกอย่างของเกม แล้วพอตัดกลับมาที่เกม Idle ยุคปัจจุบันนะครับ เฮ้ย เหมือนเกมเกรด B อ่ะ ภาพอาจจะดู modern ไอ พี อาจจะดังไปซื้อลิขสิทธิ์อนิเมะมาทำทุกอย่างดูง่ายไปหมด auto ทุกอย่างเล่นมือเดียว รับทรัพยากรเยอะอัปเกรดง่ายโตไว auto แม่งทุกอย่าง ต่อสู้ก็ auto ผู้เล่นไม่ได้บังคับไม่ได้กดใช้ skill ไม่ได้กดใช้ท่าไม้ตายอะไรเลย auto ล้วนๆ เปิดกาชาเป็นร้อยเป็นพัน roll ขี้เกียจกดใช่ไหม กาชาก็มีปุ่ม auto เปิด ลงดันรายวัน skip สู้บอส skip ขนาด พี วี พี มันยัง skip เลย ให้ดูหน่อยไหมอะว่ากูแพ้เพราะอะไรอะไม่ใช่ skip รอรับทรัพยากรที่เป็นรางวัลแล้วก็มากดอัพนู่นอัพนี่ แม่งเล่นเกมเหมือนคนสมาธิสั้นนะคุณ กด auto ฟาร์มด่านนู้นด่านนี้ไว้ พับหน้าจอกำลังคิดว่าเอ้ยกูจะอัพตัวละครตัวไหนดีวะอ่ะคุณผ่านด่านแล้วกูยังไม่ทันคิดเลยว่ากูจะอัพตัวอะไรดี ก็ต้องปิดหน้าจออัพตัวละครไปกดผ่านด่านต่อนะครับ ทุกอย่างมันก็จะเด้งแจ้งเตือนว่าอ่ะอันนี้สำเร็จแล้วอันนั้นสำเร็จแล้วอ่ะคุณทำอันนี้สิคุณทำอันนั้นสิ quest ก็จูงจมูกกูเหลือเกินนะครับอ่ะคุณต้องอัญเชิญ สาม ตัว คุณต้องอัปเกรดอุปกรณ์ สาม อัน คุณต้องผ่าน stage นู้น stage นี้ คุณจะสู้มอนไม่ได้แล้วนะ คุณอัปเกรดตัวหลักหรือยัง เอาจริงๆ quest อ่ะมันมีอยู่แค่ ห้า อัน หก อันเท่านั้นแหละ แล้วมันก็วน loop คุณตั้งแต่ด่านที่ หนึ่ง ไปยันด่าน ห้าร้อย ด่านที่พัน มันเลยเป็นการพัฒนาที่แบบกลวงมากอะ่ะ เราไม่รู้เลยว่าเราเล่นเกมนี้เพื่ออะไร ผมมั่นใจนะ ถ้าคุณเล่น Honkai Star Rail อะเลเวลหนึ่งกับเลเวลสามสิบอะความรู้คุณต่างกันฟ้ากับเหว แต่ถ้าคุณเล่นเกม Idle นะครับเลเวลหนึ่งกับเลเวลสองร้อยความรู้คุณเท่าเดิม แล้วพอถึงจุดที่คุณตันนะ แบบอ่ะเล่นไม่ผ่านสู้บอสไม่ได้ blah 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 คุณจะเอาความรู้ไหนมาแก้ปัญหา เพราะว่าเวลาที่คุณตันนะคุณไม่ได้ตันด่าน ยี่สิบ สามสิบ เหมือนเกมทั่วไปนะ คุณไปตันด่านที่ ห้าร้อย หกร้อยอ่ะคุณพัฒนามาเพลินๆจนมาติดอยู่ในจุดที่ความรู้คุณไม่พอที่จะใช้ผ่านแล้วอ่ะพอคุณตันนะครับเนี่ยจุดวัดใจระหว่างคุณกับผู้พัฒนาเกม ถ้าคุณไม่ได้รักเกมนี้ เกมนี้ซื้อคุณไม่ได้ คุณจะเลิกเล่น อ่ะมันก็เรื่องธรรมดาใช่ไหมเกมมันไม่ได้ดึงอะไรเราไว้นี่เนื้อเรื่องก็ไม่ได้ดึง gameplay ก็ไม่ได้สนุก ก็คอเกมมันอยู่ที่การพัฒนา ตอนนี้พัฒนาต่อไม่ได้แล้ว ก็เลิกเล่น แต่ถ้าเกิดว่าเกมมันซื้อคุณไว้ได้ แล้วคุณหัวร้อนจากการที่พัฒนาต่อไม่ทันใจ คุณก็จะเติมหรือดูโฆษณาครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีหรือสายเปย์ผู้พัฒนาได้เต็มๆครับ ซึ่งเอาจริงๆมันก็เป็นส่วนน้อยนะครับที่คนมันจะเลิกเล่นทันทีที่ตัน อย่างน้อยๆก่อนเลิกเล่นเนี่ยก็น่าจะมีดูโฆษณาไปบ้าง พอคุณเริ่มดูโฆษณาปุ๊บนะครับ คุณก็จะเริ่มชั่งน้ำหนักแล้วว่า โฆษณาประมาณ สามสิบ วิเนี่ย กด up สอง วิก็หมดแล้วนะครับ แล้วทุก process ภายในเกมมันดูโฆษณาได้ แล้วคุณจะดูทุกอันเหรอ จ่าย สามสิบ วิได้กด สอง วิ อันนี้ก็แล้วแต่ใจผู้เล่นนะครับว่าแต่ละคนจะคิดยังไง ทนได้ไหมทนไม่ได้ก็เติม หรือไม่ทนไม่ได้ก็เลิกเล่น คือผมไม่ได้มีปัญหากับ business model ของเกมนั้นๆ หรือผมไม่ได้ไม่ชอบเกม Idle นะ มันคงดีแหละที่มีเกมที่เราไม่ต้องใช้เวลาเล่นเยอะ แต่ก็ยังพัฒนาต่อได้ แต่มึงช่วยทำเกมให้มันดีได้ไหมอ่ะ แต่ละเดือนออกมามีเกม Idle กี่เกม โอ้โห แล้วเกม Idle เกรด B ทั้งนั้นเลยอ่ะ สร้าง gameplay มากลวงๆไม่มีเนื้อเรื่องใช้ เอ ไอ gen ภาพ แล้วก็จะมาวัดใจกับผู้เล่นว่าผู้เล่นจะเติมหรือจะเลิก ถ้าเกิดว่ามีผู้เล่นร้อยคนมีคนเติมสักสิบคนคือคุ้มแล้วอย่างเงี้ยเหรอทำให้มันดีหน่อยเถอะเกมแนว Idle น่ะมันเป็นไอเดียเกมที่ดีนะ เพราะว่าคนทุกวันนี้เวลาเล่นมันน้อย แล้วมันไม่ใช่ยุคสมัยที่คนเล่นเกมมือถือเกมเดียวไงหนึ่งคนแม่งมีหลายบทบาทมาก เป็นทั้งผู้บุกเบิกผู้บัญชาการคุณครู master อะไร blah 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 มันกลายเป็นว่าเกมที่ปรับตัวแล้วอยู่กับเกมอื่นได้อะคือผู้ชนะ ส่วนไอเกมที่กินเวลาชีวิตเยอะๆเนี่ยถ้าไม่ได้ชอบจริงๆนะ ส่วนใหญ่เขาจะลบเกมนั้นทิ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเกม Idle ก็เลยมีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนมากยิ่งขึ้น ผมบอกเลยนะว่าพฤติกรรมคนเล่นเกมมือถือยุคใหม่อ่ะเกม Idle น่ะเหมาะมาก แต่ก็น่าเสียดายนะครับที่เกม Idle ยุคนี้เนี่ยคอนเทนต์ภายในเกมเนี่ยมันมีน้อยนิดเดียวเห็บหมา แต่ถ้าคุณชอบการจิ้มกด skip แล้วเก่งขึ้นนะ ผมแนะนำเกม Idle เลยแม่งจิ้มทั้งวันจิ้มเกมนี้ตันไปโหลดอีกเกมดึงได้จิ้มต่ออีกนานเลย การจิ้มมันเป็นคอนเทนต์ของเกม Idle ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ผมคิดว่าระบบ skip หรือ Idle เนี่ย ถ้ามันจะดีนะ มันควรอยู่กับเกมที่มันมี core value อย่างอื่นที่แม่งดีๆอ่ะ เนื้อเรื่องดี gameplay สนุกการดีไซน์ตัวละครเจ๋งอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้การ skip หรือระบบ Idle เนี่ย เข้ามาเป็นส่วนช่วยในการพัฒนาตัวละคร แบบนั้นผมว่าเจ๋งกว่าเยอะเลยนะ ส่วนเรื่องไอ้พวกเป็นเกมแนวตั้งกดใช้งานสะดวกอะอันนั้นผมไม่ได้มีปัญหาแนวนอนแนวตั้งได้หมด แล้วสหายของผมเลยครับ คิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ ปกติแล้วได้เล่นเกม Idle หรือเปล่า เล่นเกมอะไรกันอยู่บ้าง เกม Idle แบบไหนที่คุณคิดว่าดี หรือมีความคิดเห็นยังไงกับการ skip หรือระบบนี้นะครับ ผมชอบเวลาที่ได้อ่านคอมเมนต์ของทุกคนนะครับ และสุดท้ายนี้ผมก็ขอรบกวนคุณฝากกดไลค์ช่องผม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากผมอีกในอนาคต และถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนช่องผมก็สามารถสมัคร Membership ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ so long and good night นะครับ